ต้องห่วงนะไปภพภูมิที่ดีนะลูกนะ
แบงค์ไม่ต้องห่วงนะ ไปขึ้นสวรรค์นะแล้วก็ให้ยายถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะไม่อโหสิกรรม เอาถึงที่สุดเลย
จะเอา ยายมาบ้านมาอุดรกินน้ำหอมก็โดนจมูกเลยรู้เลยกินนะเพราะว่าผมไปกอดศพเขาอะ
เมื่อยบ่นั่งรถอ่ะ
นั่งรถเมอยบ่ นะโอ้ยออกออกมาตั้งแต่เมื่อคืนออกมาตั้งแต่กี่โมงบ้างยาย เที่ยงเมื่อวานโอ้ยมาถึงนี่มาถึงนี่ก็กี่โมงแล้วมันเนี่ยฮะ ไม่ทันใจยายจะขับเองเลยว่างั้นโอ้ อยากมาถึงไวๆโอ้นางเมยหลาย
ก็ไม่เคยนั่งไป
อืม จ้า อ่ะคุณยายอ่ะอ่ะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งคุณยาย
ได้ไม่เป็นไร
บ้านเราบ้านเราไม่ใส่
บ้านเราเองบ้านเราเองอ่า อืม เอออ่า
แบงค์ยายมา
โอ้แบงค์เอาแบงค์ยายมาหาอ่า
แบงค์ไม่ต้องเป็นห่วงยายแล้วนะ
อืม
มี
นะ
มีชาวบ้านมาเยอะเลย
อืม
แล้วเราจะชวน ชวนยาย ชวนยายไปสนุกด้วย
อืม นะแบงค์ไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ต้องห่วงนะไปภพภูมิที่ดีนะลูกนะ
แบงค์ไม่ต้องห่วงนะ ไปขึ้นสวรรค์นะแล้วก็ให้ยายถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ
จ้า
อ่า
อ่า
อ่ามาบอกด้วย
ซื้อหรือยังล่ะยายซื้อยัง
ซื้อหรือยังละยายออกพรุ่งนี้เลยนะยาย
แม่ แบงค์ซื้อให้สามใบ
แบงค์ เหรออุ้ยเลขอะไรยายจำได้ไหม
อะไรนะ
จำไม่ได้ค่ะ
อยู่ไหมตอนนี้ลอตเตอรี่
ยังมีอยู่ไหม
อยู่กระเป๋า
อยู่
อยู่ในกระเป๋าเอาตัวยายต้องโชว์แล้วโชว์แล้วเนี่ย
อยู่ในกระเป๋า กระเป๋าก็อยู่ในรถ
จ้าโอ้นี่ยายต้องโชว์แล้วให้คนเห็นทั้งประเทศเลยซื้อตามกันทั้งประเทศอืม
พรุ่ง
อืม
ไปจัด
ที่มาอยู่อุดรนี่อยากมาเองหรือลูกเขยอยากอยากให้มา
ลูกเคยอยากให้มา
ได้คุยอะไรกันกับลูกเขยก่อนที่จะมาเนี่ยลูกเขยบอกจะดูแลหรือยังไงทำไมยายถึงตัดสินใจมา
จะดูแล ก็บอกอยู่นั่นก็ไม่มีใครดูแลมีแต่ลูกชายคนเดียวดูแลไม่ไหวเพื่อเขาไปทำงาน
อืม จ้ะ
ก็
อืม
อ่า
ปล่อยยายอยู่คนเดียว เขาบอกเขาเป็นห่วง
เราเองก็ทำอะไรไม่ไหวแล้วเนาะอืม
ค่ะ
ก่อนก่อนนี้เคยมาอยู่อุดรไหมคุณยาย
เคยขึ้นไหมยัง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยใช่ไหมนี่
แล้วก็เออ
ครั้งแรกเลย
ค่ะ
แล้วเห็นว่าเอาเอาอัฐิแบงค์มามาที่นี่เลยมาไว้ที่นี่เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อื จะได้รู้ จะได้อยู่ใกล้ๆหลาน
นะ
อืม ยังคิดถึงแบงค์อยู่ไหมตอนนี้
ร้องไห้เรื่อย
ร้องไห้เรื่อยๆเลยเนาะแบงค์มาเข้าฝันบ้างไหมมาอะไรยังไงยายไหม เหรอ
มา
เออ เห็นยังไงบ้างยายเห็นแบงค์ในฝันยังไงบ้าง
เห็นเป็น เป็น ตัวจริงมาเลย
อืม
แบบตัวจริงเลย
อืมอืม
แบบเขายังเป็นห่วงยายอ่ะ
อืมจ้ะ
กลัวไม่มีใครดูแลยาย
เออขนาดเสียแล้วก็ยังห่วงเนาะ
นะ
เออก็ยังมาเข้าฝันหาอยู่
นะ
เออ ใช่
ก่อนไปเขาก่อนไปทำงานเขาก็บอก ยายเวลานอนยายห่มผ้าเยอะๆนะ
อืมอ๋อทุกครั้งที่แบงค์จะไปทำงานจะบอกยายแบบนี้ทุกครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ให้ยายห่มผ้าเยอะนะ
แม่เขาก็เหมือนกัน
ก็บอกแม่เหมือนกันอืม
งานศพแบงค์จบไปด้วยดีอยากจะขอบคุณใครบ้างคุณยาย
ขอบคุณทุกคนจ้ะ
อืม อืม
ที่เขาบริการดี
อืม อืมและเรื่องทางคดีความอะไรยังไง
ยายจะเอา
ยังเอาความอยู่
ถึงที่สุด
อืม ตอนนี้เห็นว่าเขาก็โดนคดีอื่นก็ก็ยังรับกรรมคดีอื่นอยู่แต่ส่วนคดี ของยายนี่ก็ไม่ยอม
นะไม่ยอม
อืม
แต่เขาจุดไฟเผาหัว
อืมอืมอืม
เอา เอาแตงโมเลงหัว
อืมอืม คลิปพวกนี้ยายไม่เคยเห็นมาก่อนถูกไหมแล้วเพิ่งมาได้เห็น
อ่า อ่า
พอมาได้เห็นตอนนั้นยายรู้สึกไงเอ๊ะทำไมคนนี้ทำกับหลานเรายังไงที่ยายเห็นคลิปแต่ละคลิปเนี่ย
ร้องไห้เลย
อืม
ยายไม่อโหสิกรรมให้บ่
ไม่อโหสิกรรม
อืม
เอาถึงที่สุดเลย
คือกรรมใดใครก่อก็รับไปเนาะยายเนาะ
อืม
เป็นอย่างคุณยายคืออยากมาอยู่นำ
ก็ความผูกพันของเรามันเคยมีเมื่อก่อนผมไปอยู่กรุงเทพผมก็ไปอยู่บ้านญาติพี่น้องผมไปก็ไปอยู่นั่นหมด
อืม
แล้วก็แกขอมาอยู่ที่นี่
อืม เห็นแกบอกว่ารักพ่อเสริฐเหมือนลูกคนหนึ่งเลย
รักเหมือนลูกจริงๆผมก็รักแกเหมือนแม่แม่ผมก็ไม่มี
อ๋อ
แล้วก่อน
อืมก็ถือว่าแกเป็นแม่ซะเลย
ใช่ครับก่อนเผาผมก็บอกลูกไว้แล้วว่า
อืม
จะดูแล ยายต่อ ขอ
อืม
ดูแลยายต่อลูก
ตอนแรกมีกระแสว่าพ่ออยากได้ตังค์หรือเปล่าแม่อยากได้ตังค์หรือเปล่ามา
ไม่ไม่ใช่
จะมาร่วมงานแต่ว่าเราไปในฐานะพ่อ
ไปในฐานะพ่อ
อืม
ต้องไปส่งลูกไปขึ้นสวรรค์ไปอะไรไปบอกรักลูก เพราะมันก็ห่างกันมานานแล้วแต่เราคุยกันเราบอกรักนะบอกทางโทรศัพท์ตลอดนะ
อืม แบงค์มาเข้าฝันอะไรยังไงไหม
ไม่เข้าฝันแต่กลิ่นธูปนี้กับกลิ่นน้ำหอมมาตั้งแต่วันออกจากวัดมายันถึงบ้านนะ มาตลอด
อืมแปลว่าเขารับรู้แล้วว่าเขามาอยู่กับพ่อ
ใช่ตอนบอกว่าจะเอา ยายมาบ้านมาอุดรกินน้ำหอมก็โดนจมูกเลยรู้เลยกินนะเพราะว่าผมไปกอดศพเขาอะ
ครับ แล้วกระดูกของแบงค์จะเอาทำยังไงวะ
ตอนนี้เอาไปฝังที่ป่าช้าแล้วครับ
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งส่วนที่ใส่กดไว้ก็จะไว้ทำบุญเจ็ดวันร้อยวันครับผม ยายเขาต้องการอย่างนั้นครับ
อ๋อ อืม
ก็โอเคผมก็ดีใจไป
ครับ
ไม่หวังอะไรผมขอให้ลูกผมไปดี
อืม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ